เรามาทำเฟรนช์ฟรายแบบนี้กัน ทอดแบบไร้น้ำมันจากมันฝรั่งสดๆเลยนะ อย่างแรกที่เราต้องมีคือมันฝรั่งราคาเท่าไหร่เนี่ย
มันฝรั่ง
โลกว่าราคายี่สิบหกบาท มีทั้งหมดเจ็ดลูกใช่ไหม เลือกมาหนึ่งลูก
แกะยังไงอะนี่
อืม แกะฉีกฉีกเลย
เอาลูกเบอร์เริ่มเทิม
โอเค เดี๋ยวซันเป็นคนล้างนะ
แต่ลูก
ลงไปเลย ล้างเลย
นั่งอย่างนี้เหรอ
ถูถูถูมือถู โอเค โอเค แล้ววางตรงนี้ จากนั้นเราก็มาหั่นนะ
หั่นครึ่งก่อน
เออ แล้วก็ค่อยหั่นให้มันเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้มันสุกได้ง่ายนะครับ
อย่าเล็กเกินไปนะไม่งั้นมันผอมเกินแล้วกินไม่ได้
เออ ใช่ ให้มันเป็นเรียวๆยาวๆแบบนี้นะ เหมือนมันฝรั่งเลย มันฝรั่งแบบนี้นะครับ ไม่สามารถกินสดๆได้นะ เพราะมันตัวมันเองเนี่ยมันมีสารพิษอยู่ เราต้องทำให้มันสุกก่อนถึงจะกินได้ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ใน
หม้อทอดไร้น้ำมัน
เออ แบบนี้นะ ไว้กระจายกระจายกันหน่อยนะ มันจะได้สุกได้เร็ว สุกได้ง่ายนะ
ฟึบ ฟึบโอ้โห
เออ แบบนี้เลยแค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วทุกคน
ฟึบ
แต่มันฝรั่งกินสดไม่ได้นะ
ฟึบ
มันมีสารพิษนะทุกคน ต้องทำให้สุกก่อน
ใช่ มันมีสารใต้ดินอยู่
เออ ครับ อ่ะ จาก จากนั้นตั้งเวลา สิบ นาทีนะครับ ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา
อือ
ตามนี้เลย เราจะทำทั้งแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งแรกเสร็จแล้ว นี่จะเหลืองประมาณนี้ แต่มันยังไม่สุกนะ เราเขย่าเขย่า จากนั้นใส่เข้าไปอีกรอบนึง ตั้งเวลาอีก สิบ นาที
เหมือนเราตั้งยี่สิบนาทีก็ได้
แล้วก็รอ อ่า อันนี้ครบแล้วนะทุกคน ดูสิ เหลืองทองน่ากินเลย มันจะกรอบๆนะทุกคน
เหมือนเราตั้งยี่สิบนาทีก็ได้แล้ว
เออ คล้ายๆกัน แต่เราต้องออกมาเช็คก่อนนะทุกคน อ่ะ จากนั้นบิดออกมาดู นี่เห็นไหม มันจะเหลืองน่ากิน
มันจะเป็นประมาณนี้
เออ อร่อยไหมซัน
อร่อยมาก
เออ ดูสิ มันรสชาติแบบไหนนะ มันจะกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม ข้างนอกมันจะกรุบกรุบ อืม
ยำยำยำอ่ะ
เอออันนี้
พอมันโดนทอดไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Sunshiro Channel ด้วยค่ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ